ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอน
จริยาโหนติ คุณุตรานุสาสกา
ขอ ประนบน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อิทยาภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทอญ
ปัญญาวุฒิ เเนเนเน อิโน อาเท นะมา มิหัง
กราบเรียนเชิญอากิมค่ะกับอเล็กค่ะเป็นตัวแทนมอบผ่านค่ะผ่านครูค่ะ
อ้าวมา ง่ายๆนะ อ้าววางด้านนี้ เออทำเงี้ย อ้าวดีนะดอกกินได้หมดเลยเนี่ย พวกเราเอาแต่กินอย่างเดียว อย่างอื่นไม่มีสาระ
ก็ขอถือโอกาสนี้ค่ะขอฟังธรรมจากอาจารย์ค่ะเนื่องโอกาสวันครูค่ะ
อ้าวคงเป็นธรรมะสั้นๆเนาะเราจะได้ไปทำงานอื่นกัน เพราะเรามีภารกิจหลายอย่างที่จะต้องทำร่วมกัน พระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้ว่าผู้ที่มีครุกรณะ รู้จักเคารพสิ่งดี ของครูบาอาจารย์ รู้จักเคารพความดีของ ผู้ที่มีความดี ท่านใดท่านใดก็แล้วแต่ นะ ของหมู่มิตรดี ก็จะเกิดความเจริญขึ้น นะ เคารพความดีคำสอนแล้วก็เอาไปภาคเพียรปฏิบัติ นะให้ชีวิตเรานั้นพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับ แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ตามไปเป็นลำดับลำดับ นั่นแหละคือการเคารพที่แท้จริง นั่นคือการไหว้ครูที่แท้จริง แต่ไหว้แล้วไม่ปฏิบัติมันก็แค่หน้าไหว้หลังหลอก ก็เท่านั้น มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอก แต่ถ้าไหว้แล้วเราปฏิบัติไหว้เราเคารพเราปฏิบัติตามจนเราพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับนั่นแหละถูกต้อง แล้วเราก็ไปช่วยให้คนอื่นพ้นทุกข์ไปตามลำดับลำดับไป นะก็เป็นการกตัญญูที่ดีที่สุด นั่นแหละเป็นการไหว้ครูที่แท้จริง นะ ชีวิตถ้าโดยย่อไม่มีอะไรมากหรอกชีวิตโดยย่ออย่าทำชั่ว สิ่งไหนที่มันไม่ดีอย่าทำ ใช้ปัญญาตรวจสอบอะไรไม่ดีอย่าทำนะให้ทำแต่สิ่งที่ดี นะทำแต่สิ่งที่ดีที่ทำได้ นะ ให้เต็มที่เลย ทำเต็มที่ทำให้ดีที่สุด ด้วยใจที่เป็นสุข นะอย่างรู้เพียรรู้พัก เมื่อเราทำเต็มที่แล้ว นะ ให้เราทำใจว่าดีเกิดเราก็เป็นสุข ดีไม่เกิดเราก็เป็นสุข นะ เราอย่าไปดีเกิดเราก็เป็นสุขนี่ก็คือเราก็รู้เป็นกุศลของเรา กับคนที่เกี่ยวข้องสังเคราะห์กัน นะให้มันได้เกิดดีให้เราได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไป ดีไม่เกิดเราก็เป็นสุข เพราะว่ามันเกิดจากอกุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้อง สังเคราะห์กัน นะ ซึ่งถ้าเราไม่ทำดีมันก็หนักกว่านั้น นะนั่นเบาแล้ว สุดท้ายมันก็จะดับไป นะ มันก็ไม่มีอะไรเป็นของใคร เราก็ไม่ต้องทุกข์ใจอะไร นะชีวิตไม่มีอะไรต้องทุกข์ใจ นะเราเบิกบานแจ่มใสดีกว่า การที่เราจะไม่ทุกข์ใจจะเบิกบานแจ่มใส เราก็ต้องเข้าใจเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้ง แล้วปฏิบัติศีลให้ถูกตรง เมื่อเราทำดีเต็มที่ แล้วเนี่ย เราอย่าไปอยากได้สิ่งที่ไม่ใช่ของเรา หัวใจของความพ้นทุกข์อย่าไปอยากได้สิ่งที่ไม่ใช่ของเรา พระพุทธเจ้าตรัสว่า เธอละการลักทรัพย์ เว้นขาดจากการลักทรัพย์ รับแต่ของที่เขาให้ ต้องการแต่ของที่เขาให้ ไม่ประพฤติตนเป็นขโมย เป็นผู้สะอาดอยู่แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง คนจะมีความสุขที่สุดในโลกเนี่ย ต้องปฏิบัติศีล ให้ถูกตรง นะศีลข้อนี้ก็ถ้าปฏิบัติได้ถูกตรงนี่พ้นทุกข์เลย รับแต่ของที่เขาให้ต้องการแต่ของที่เขาให้ฟังคำนี้ดีๆคำว่าของที่เขาให้ก็คือสิ่งที่เราได้รับ จะใครให้มาก็ตาม แท้ที่จริงคำว่าของก็คือวิบากของเรา ของก็คือวิบากของเรา ของนี่คือวิบากดีร้ายของเรา นะเราอย่าไปอยากได้ไอ้ที่ไม่ใช่วิบากดีร้ายของเรา วิบากดีร้ายของเราเขาจะให้อะไรเรา นะ เขาจะให้มาในทางให้คนให้กับเรา ให้คนให้กับเราหรือให้สัตว์ให้กับเราหรือให้เหตุการณ์ต่างๆกับเราหรือ ให้สภาพร่างกายดีหรือไม่ดีกับเรา สรุปแล้วคำว่าของก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ ที่เราได้รับ คนก็ไม่มีใครอยากได้สิ่งที่ไม่ดีหรอกทุกคนก็อยากได้สิ่งที่ดีทั้งนั้นแหละ คำว่า ต้องการก็คืออยาก ต้องการแต่ของที่เขาให้ ก็คือ สิ่งดีๆที่เราได้รับเราได้เท่าไหร่เราเอาเท่านั้น เราอย่าไปอยากได้มากกว่านั้น อยากได้มากกว่านั้นคือสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา อย่าอยากได้สิ่งที่เราไม่ได้ อย่าอยากได้สิ่งที่มัน ทะเลาะกัน สิ่งที่ไม่ใช่ของเราเนี่ย มีสอง มีสองลักษณะ เท่านั้นแหละ สิ่งที่ไม่ใช่ของเรา หนึ่ง เราไม่ได้ สอง จะได้ก็ได้แต่มันต้องทะเลาะเอา ทำทะเลาะ แท้ที่จริงสิ่งนั้นไม่ใช่ของเรา นั่นเป็นการ แย่งชิง นั่นเป็นการแย่งชิงเอา แย่งชิงสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา นะ เพราะเรื่องไหนก็ช่างมันจะดีแค่ไหนก็ตาม ถ้ามันทะเลาะ แสดงว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ของเรา เราอย่าไปเอา อย่าไปแย่งชิงสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา ถ้าไปอยากแค่แย่งในขณะที่อยากเท่านั้นแหละแค่อยากเท่านั้นจะทุกข์ทันทีเลย ถ้าเราไม่อยากเราก็ไม่ทุกข์ อย่าไปอยากได้สิ่งที่ไม่ใช่ของเรา จำไว้ สิ่งที่ไม่ใช่ของเรามีสองลักษณะ ใหญ่ๆหนึ่ง อยากได้ให้ตายก็ไม่ได้ สอง ทะเลาะกันได้เหมือนกันแต่ทะเลาะ อันนั้นก็ไม่ใช่ของเรา นั่นเป็นการแย่งชิง แย่งชิงมาเท่านั้นเอง เราจะมีวิบากร้าย นะ เพราะชีวิตถ้าไม่ต้องไปอยากได้สิ่งที่ไม่ใช่ของเราเนี่ยมันจะมีความสุขที่สุดในโลก จงอยากได้ในสิ่งที่เราได้ จงอยากได้ในสิ่งที่ไม่ทะเลาะกัน แต่ชีวิตจะมีความสุข ถ้าเราอยากได้ในสิ่งที่มันไม่ได้ ทำดีให้ดีที่สุดนะ เราทำดีดีที่สุดแล้วเท่าที่เราทำได้แล้ว อย่างรู้เพียรรู้พัก ถ้าเราไปอยากได้ในสิ่งที่มันไม่ได้ อยากได้ในสิ่งที่มันทะเลาะกันนั่นคือทุกข์ นั่นคือสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา มันน่าเกลียดมากนะคนอยากได้สิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเองเนี่ย มันน่าเกลียดมากมันน่าละอายมาก โอ้มันแย่มาก นะแล้วมันก็ทุกข์ นะไม่เชื่อลองทำดูสินะไม่เคยทำหรือไง นับไม่ถ้วนเลยใช่ไหม ขี้ขโมย ขี้ขโมย ขโมยเป็นทุกข์นะ เนี่ย เขาไม่ให้โอ้โหบังคับเลยใช้อำนาจเลย ปล้นจี้กรรโชกเลย นั่นแหละพวกปล้นจี้กรรโชกกรรโชกเลยนะฉันมีอำนาจฉันมีสิทธิฉันมีลีลา กรรโชกเลย เขาไม่ให้ก็ บังคับเอาเลย เนี่ย ก็ผิดจุลศีลอีกท่านไม่ให้ ปล้นจี้กรรโชกใครนะ เป็นคนใช้อำนาจที่มีเนี่ยปล้นเลย ปล้นแบบไม่ต้องใช้ปืนแล้วใช้ปากก็ได้ ใช้ท่าทีลีลาก็ได้ปล้นเอาแบบไหนก็ได้นะที่เราจะมีอำนาจอ่ะ มีอำนาจสักอย่าง ปล้นได้จู้จี้จุกจิกเอาก็ได้ จู้จี้จู้จี้เอาเนี่ยนะ <laughs> ปล้นแบบไหนก็แล้วแต่แหละให้มันได้ดั่งใจหมายนะ ให้มันได้ดั่งใจหมายเพราะมันมีกิเลสถ้าได้ของเขาดั่งใจหมายจะสุขใจถ้าไม่ได้จะทุกข์ใจ โอ้ยน่าอายกิเลส น่าอายจริงๆนะ เนี่ยทำสิ่งดีอะไรก็แล้วแต่ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์เสนอสิ่งที่ดี แต่ไม่มีสิทธิ์ยึดมั่น ดีตามที่เสนอ คุณมีสิทธิ์ได้แค่เสนอ ที่เหลือกุศลอกุศลเขาจะทำหน้าที่อนุมัติหรือไม่อนุมัติเอง คุณไม่มีสิทธิ์อนุมัติ เกิดมามีชีวิตคุณมีสิทธิ์แค่เสนอเท่านั้น จำไว้สิทธิที่เรามีแค่นี้อย่าทำเกินสิทธิ เกิดเป็นมนุษย์ไม่มีสิทธิ์ อนุมัติ มีแต่สิทธิ์เสนอ ผู้อนุมัติคือกุศลอกุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้อง เขาจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติเอง ลีลาของการอนุมัติก็คืออ้าวอนุญาตให้ทำอ้าวเส้นทางโปร่งโล่งอ๋อติดขัดบ้างยังลุยไปได้ อย่างนี้เป็นต้น นะอ๋อสงบดี ลีลาของเขานะสงบไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ให้สิ่งนั้นมาโดยไม่ยากไม่ลำบาก เขาจะให้สิ่งนั้นมา นี่คือลีลาของเขา หรือว่ามันต้องทำบ้างอะไรบ้างก็ มันจะไม่ทรมานเกิน นะแล้วสงบ ถ้าได้สิ่งใดมาอย่างสงบมาแล้วใช่ ถ้าได้โดยมาโดยไม่สงบไม่ใช่ ทีนี้ลีลาของการไม่อนุมัติคือหนึ่งไม่ให้ จะเอายังไงก็ไม่ให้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  นี่ไม่อนุมัติไม่อนุมัติไม่อนุมัติไม่ใช่ของคุณไม่ใช่ของคุณ อีกลีลาหนึ่งก็คือ ทะเลาะ ทะเลาะเมื่อไหร่นะไม่ใช่เมื่อนั้น ที่เหลือก็อยู่ที่ใครจะโง่ แย่งชิง กรรโชกแย่งชิงปล้น นะ มาเป็นของตัวเอง เป็นวิบากทันที เอาสิ่งที่ไม่ใช่ของตนมาเป็นของตน เป็นวิบากทันทีเลย คนอื่นเขาก็ต้องโห เอาของเราไปโหนี่เอาของเราไป นะคนอื่นก็จะทุกข์จะทรมานจะลำบากเขาเป็นวิบากร้ายของเรา นะเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามด้วยแบบดึงเรื่องร้ายมาใส่ชีวิตตลอดกาลนาน นะ เนี่ยชีวิตจริงๆก็ทำได้เท่านี้ก็เป็นอรหันต์แล้วนะ ทำให้ได้ตลอดเลยเป็นพระอรหันต์เลยพ้นทุกข์เลย ไม่เชื่อทำดู เป็นพระอรหันต์เลย นะเนี่ยปฏิบัติศีลข้อสองข้อเดียว ทำให้มันถูก นะ ก็ต้องเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้ง สิ่งใดที่เป็นของเราเขาก็ให้เรา สิ่งใดไม่ใช่ของเราเขาก็ไม่ให้เรา เข้าใจให้แจ่มแจ้งแล้วไปแย่งชิงมาไปทะเลาะมาใช้อำนาจบังคับมาใช้แหมมายาทุกลีลา บังคับมา ที่อยากให้ได้มามันก็ไม่ใช่ทั้งนั้น มันผิด นะ ถ้าตรวจสอบอันนี้ให้ดีเรามาทำงานร่วมกันเนี่ย ยิ่งโอ้มาทำงานนี้ร่วมกันเนี่ยแขกคนจะมาผู้คนจะมาเนี่ยนะ อาจารย์ว่างานมันจะสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง ไม่สำคัญหรอกทำให้มันเต็มที่ แล้วใจเรา อนัตตาต่างหาก ใจเรา ผาสุกเพราะเราไม่อยากได้สิ่งที่ไม่ใช่ของเรา ไม่อยากได้สิ่งที่มัน สั่งไม่ได้ อย่าอยากได้สิ่งที่สั่งไม่ได้สิ่งที่ขอร้องไม่ได้ สั่งก็ไม่ได้ขอร้องก็ไม่ได้บังคับก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ อย่าไปอยากได้ คือทะเลาะถ้าจะต้องเอาก็ทะเลาะ ถ้าจะต้องได้ก็ทะเลาะ อย่าไปเอา นั่นนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ของเรา เพราะฉะนั้นคนจะมีความสุขที่สุดคือคนอยากได้ในสิ่งที่ได้ อยากได้ในสิ่งที่ไม่ทะเลาะกัน นั่นแหละจะเป็นสุขที่สุดในโลก ต้องแม่นประเด็นให้ดี แม่นประเด็นอย่างนี้ชีวิตก็มีความสุขมากละ ให้ทำให้ถูกตรง จริงๆทุกอริยสัจมันก็ทุกข์ใจนี่แหละมันไม่ใช่ทุกข์อื่นหรอก ทุกข์ใจกับกายกับเหตุการณ์ต่างๆที่มันไม่ได้ดั่งใจหมาย นี่คือทุกข์อริยสัจ การดับทุกข์อริยสัจก็นี่แหละมันจะได้หรือไม่ได้เราก็ไม่ต้องทุกข์ทำดีเต็มที่ไป ทำชั่วไม่ทำ ทำดีเต็มที่ไป นะทำดีที่ทำได้ด้วยใจที่เป็นสุข นะให้เต็มที่เลยอย่างรู้เพียรรู้พัก นะ เราอยากได้ในสิ่งที่มันได้ จงอยากได้ในสิ่งที่มันได้ อย่าไปอยากได้ในสิ่งที่มันไม่ได้ อย่าไปอยากได้ในสิ่งที่มันทะเลาะกัน ชีวิตเราจะผาสุกที่สุด เพราะเราทำไปเรื่อยๆทำดีไม่มีหยุดสุดท้ายมันก็ได้หมดทุกอันที่เราอยากได้นั่นแหละ ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติ มันจะได้อยู่แล้ว ในสิ่งที่เราอยากได้ มันจะได้อยู่แล้วในสิ่งดีทุกอย่างที่ชีวิตมนุษย์ควรได้ควรเป็นควรมี หรือมันสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตมนุษย์ เพียงแต่อย่าใจร้อนเท่านั้นเองอย่าใจร้อน ทำไปเรื่อยๆมันจะได้เองของมัน นะช่วงนี้ยังไม่ได้มันก็จะไปได้ช่วงหน้า ชาตินี้ยังไม่ได้มันก็จะไปได้ชาติหน้า และชาติอื่นๆสืบไป จริงๆมันจะได้ทุกอย่างอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ทำชั่ว ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติเราจะได้ทุกอย่างเลย ล้างความใจร้อนให้ได้อย่าใจร้อนใจร้อนเป็นทุกข์ ใจร้อนเป็นทุกข์ ใจร้อนเป็นทุกข์ ฟังเข้าใจไหม เออ เออนั่นแหละใจเย็นเป็นสุข ใจเย็นเป็นสุข ใจเย็นเป็นสุขเออนั่นแหละ ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติ มันก็จะเป็นสุขมันจะได้อยู่แล้วไอ้สิ่งที่เราอยากได้นะอยากได้อะไรมันจะได้หมดทุกอันเลย เพียงแต่มันยังไม่ได้หมดในชาตินี้เท่านั้นแหละได้หมด มันได้บางอันในชาตินี้ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติจะได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นสุดท้ายจะได้ทุกอันเลย ที่อยากได้ อยากได้อะไรจะได้หมดเลย เพราะเท่านี้แหละชีวิตนะ มันก็ปรินิพพาน นะ ขนาดว่าชาติที่ได้หมดนี่บางครั้งมันยังได้บางครั้งก็ไม่ได้ก็มี นะถ้าวิบากมามันก็ไม่ได้แต่ก็จะได้หมดทุกอันนั่นแหละ แต่ก็ไม่เที่ยงหรอกนะที่ได้หมดอ่ะ หมดฤทธิ์ก็ดับไปหมดฤทธิ์ก็ดับไปหมดฤทธิ์ก็ดับไป นะแต่ได้หมดแน่นอน นะ ส่วนไอ้ที่เราได้รับไอ้ที่มันไม่ดีนะ มันก็เป็นของเราเหมือนกันนะถ้าเราเข้าใจ เราก็จงอยากได้ ในสิ่งที่เราได้ ไอ้ที่มันไม่ดีไม่ดีนะอย่าไปชังเขาโอ้ใช่แล้วของเราของเรา อยากได้ไปเลย พอใจเลยกล้าทำกล้ารับกล้ารับผิดชอบซื่อสัตย์ยุติธรรม กล้ารับผิดชอบ รับไปเลยของเราของเรา ของเราของเรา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 และเรา อย่าไปคิดว่าเขาเขาเขา ไปคิดว่าเขาเมื่อไหร่มันโกรธเขาเลยมันโกรธมันเกลียดเขาเลย เราเราเราและเรา วิบากของเรา อกุศลของเรา เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไป เต็มใจรับเขาจะได้เบาเต็มใจรับเต็มใจให้หมดไป นะอยากหมดเร็วก็ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติ นะ เขาก็จะหมดเร็ว คนที่ทำไม่ดีก็เราก็เอาขอให้เขาคิดดีคิดถูกได้เร็วๆนะส่วนเขาจะคิดดีคิดถูกได้ชาติไหนก็แล้วแต่เขา คิดดีคิดถูกได้เร็วๆช่วยเขาหยุดสิ่งที่ไม่ดีได้ก็ทำทำไม่ได้โอ้ทำแล้วเขาก็ไม่ยอมก็ทำดีเรื่อยไป ทำตัวอย่างที่ดีให้ดู เปิดเผยข้อมูลดีๆออกไปเขาจะไปใช้ชาติไหนก็แล้วแต่เขา เนี่ยทำแบบนี้แหละให้มันได้ ทำได้นี่จะทุกข์ไหมเนี่ย จะทุกข์ใจไหม ไม่ทุกข์ เออนั่นแหละเอาไปทำเอาไปฝึก ไอ้ที่เคย ไอ้ที่เคยคิดแล้วทุกข์อ่ะ ทำมาครั้งเดียวใช่ไหม ก็พิสูจน์ชัดแล้วนี่ ว่าคิดแบบนั้นแล้วมันทุกข์อ่ะ คิดแบบทุกข์คิดเป็นอยู่ใช่ไหมไม่ต้องสอนใช่ไหม ไม่ต้องสอนนะ <laughs> อัตโนมัติเลยนะ เออ คิดแล้วมันทุกข์อ่ะคิดแล้วมันไม่สดชื่นอ่ะนะ ไปดูเถอะมันก็คิดแบบเก่าๆนั่นแหละ คิดแบบเดิมมันแหละได้สมใจสุขใจไม่สมใจทุกข์ใจมันก็คิดแบบเดิมมันแหละมุกเก่า มุกเก่า ทำไม ทำไมมันจะต้องใช้มุกเก่าๆที่มันทุกข์ๆอย่างนั้นด้วย ใช้มุกเก่าที่มันทุกข์ มุกกิเลส ได้สมใจสุขใจไม่สมใจทุกข์ใจแค่นั้นแหละมุกเก่าๆที่มันทุกข์ ไม่ต้องไปเอาหรอกมุกมุกกิเลสไม่เท่านี้แหละ ได้สมใจสุขใจไม่สมใจทุกข์ใจ พุทธะสมใจก็สุขใจไม่สมใจก็สุขใจ ชั่วไม่ต้องไปอยากได้ไม่ต้องไปอยากทำ ดีปรารถนาจะให้เกิด อยากให้เกิดปรารถนาให้เกิดเสร็จแล้วก็เกิดก็สุขใจไม่เกิดก็สุขใจนี่คือพุทธะ นะเพราะงั้นนั่นแหละ ก็ทำความเข้าใจให้ดีให้ชัด อาจารย์ว่าโอ้นะฟังธรรมะเท่านี้เอาไปปฏิบัติให้ได้นี่ก็พอแล้ว ฟังไปมากทำไม่ได้สักข้อก็เท่านั้น นี่ได้ข้อเดียวเนี่ยอาจารย์ว่าพอใจแล้วนะอาจารย์พอใจแล้วถ้าลูกศิษย์ทุกคนทำได้นะโอ้ดีเลยเนี่ยทำได้หมดทุกเรื่องนะ เป็นไง โอ้สุขทุกเรื่อง ทำได้หมดทุกเรื่องก็สุขทุกเรื่องทำได้บางเรื่อง สุขบางเรื่อง ทำได้บางเรื่องสุขบางเรื่องทำได้หนาเรื่องสุขหนาเรื่อง ทำได้ทุกเรื่องสุขทุกเรื่อง ก็พ้นทุกข์จริงๆนะเราโชว์อันนี้แหละโชว์อันนี้แหละออกไปนะสื่อสารอันนี้ออกไป สื่อสารอันนี้ออกไป จะว่าสื่อสารความผาสุกนี่แหละออกไปเขา จะไม่เคยเห็นหรอกนะคนที่ นะเสนอดีสลายอัตตาได้นี่นะ นะโอ้มันจะมีความสุขทำได้เป็นเรื่องๆก็เอาทำได้ทุกเรื่องก็อรหันต์เท่านั้นแหละนะ ก็พ้นทุกข์หมด นี่แหละนะการปฏิบัติธรรมที่แท้จริง นะนี่แหละการไหว้ครูที่แท้จริงนะถ้าใครทำได้ ได้ไหว้ครู นะ ใครทำไม่ได้ได้ไหว้กิเลส เออ เลือกเอาจะไหว้ครูหรือไหว้กิเลสจะเอากิเลสเป็นครูหรือเอาพุทธะเป็นครูใครทำได้ได้พุทธะเป็นครู นะใครทำไม่ได้ได้กิเลสเป็นครู เลือกเอาเราจะเลือกพุทธะ นะพุทธเจ้าพุทธสาวกเป็นครูหรือเราจะเอากิเลสเป็นครู ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล นะของแต่ละท่านแต่ละท่านนะ อ่ะนะวันครู รอบนี้ก็ ขอให้เรา อะไรดี ทำได้ตามที่ครูสอน อ้าวสาธุ อ่า เตรียมตัว รวมพลังพวทนะ รวมพลังพวท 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 คิดดี พูดดี ทำดีเสนอดีสลายอัตตาสามัคคี นิพพาสุขเย่ อ่าสาธุ ตั้งสติไว้นะเวลาจะทำอะไรอะไร ของเราหรือของใคร เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะของเราไหมเนี่ย ถามถามเขาดูหน่อยของเราไหมเนี่ย ถามเขาเดินดูหน่อยเอ๊ะของเราหรือเปล่าเนี่ย เออเออลองทำถามกันนะทีนี้เอ๊ะของเราหรือของใครวะเนี่ยเอ๊ะของเราหรือของใครวะจับไว้นะ ฮะ ถ้าเขาอนุมัติก็เรียบร้อย เออถ้าไม่อนุมัติยุ่งเหยิงเออถ้าเขาอนุมัติจะเรียบร้อยหน้าเขาจะยุ่งยุ่งหรอกถ้าเขาไม่อนุมัติน่ายุ่งเหยิงยุ่งเหยิงนะถ้าเขาอนุมัติจะเรียบร้อยเรียบร้อย นะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรอะไรจะเอาอะไรจะทำอะไรจะทำอะไรจะเอาอะไรถามหน่อยเอ๊ะของเราหรือของใครนะ ของเราหรือเปล่านะของเราหรือเปล่านะถ้าของเราก็เอาถ้าไม่ใช่ของเราอย่าเอา ถ้าไม่ใช่ของเราหน้าเขาจะยุ่ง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 เหยิงยุ่งเหยิง เอ่อถ้าเขา เออถ้ามัน เออเขาหน้าเขาไม่ยุ่งเหยิงเขาเออ สงบราบเรียบแต่ของเราถ้าหน้ายุ่ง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 นะไม่ใช่ของเราจำไว้ อ้าวไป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 เอาของเรากันสาธุ
คุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร